นัมสสามิ
ธัมโมเมนาโถ พระธัมมะ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
สังโฆเมนาโถพระสังโฆ เข้าสู่ความสงบ1 นาทีครับ หลับตาหันหน้ามาทางนี้ก็ งดการใช้เสียงนะครับ มีสิ่งใดทำอยู่ก็ทำให้เสร็จ แล้วก็ที่ทำเสร็จแล้วเข้าสู่สมาธิ งดการใช้เสียงนะครับ ขอบคุณมากดีมาก หลับตาหลังตรง
อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเดนะ ทวารัตตเย นะกตัง สับบัง อปราทัง ขมตุโนพันเต อาจาริเย ปมาเดนะ
นะ
ทวารัตตเยนะกตัง สับบัง อปราทัง ขมตุโนพันเต อาจาริเย ปมาเดนะ ทวารัตเยนะกตัง สับบัง อปราทัง ขมตุโนพันเต หากข้าพเจ้า ได้กระทำความประมาทพลาดพลั้งอันใด ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ด้วยกาย ด้วยวาจา และด้วยใจ ขอพระคุณเจ้า ทุกๆรูป ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดอดโทษ อโหสิกรรม ในความประมาทพลาดพลั้ง ทั้งหลายเหล่านั้น แก่บรรดาข้าพเจ้าด้วยเทอญ พระคุณเจ้าประนมมือขึ้นมา พระคุณเจ้าว่าตาม อาหังขมามิ ตุมเหหิ ขิเม ขมิตบัง อาตมาภาพทั้งหลาย ขออโหสิกรรม ให้โยมทั้งหลาย แม้นท่านทั้งหลาย พึงอโหสิกรรม แก่อาตมาภาพด้วย ทหารโยมกล่าวอามะพันเตพร้อมกัน ดังๆอามะพันเต อีกครั้งหนึ่ง ก็คือได้รับปากแล้วนะว่าจะสำรวมระวังในการกล่าววาจา นะพูดคิดทางใจก็ตามนะ ต่อไป พระคุณเจ้าทั้งหมดสาธุการ3 ครั้งพร้อมกัน1 2 3สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิอ้าวคุณโยมคุกเข่า เดี๋ยวนั่งลงก่อนนั่งก่อนรับพรพระก่อน ทั้งหมดประนมมือให้พรญาติโยม ยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนาระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติคายุโก ภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง พลังเอาละคุกเข่ากราบลาพระคุณเจ้า3 ครั้ง อัญชลี วาท สาธุ เอาละพระคุณเจ้านิมนต์ ขวาซ้ายหันครับ ดูรูปของเราแล้วเป็นไงชื่นใจไหม อ้าวถวายตัวแทนเลยเอาไม่เป็นไร ถวายแต่ถวายไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถวายหนึ่งรูปรับหน่อยรับหน่อยอนุโมทนาบุญด้วย นะและที่กล่าวไปเนี่ยนะ ต้องสำรวมระวังในครั้งต่อๆไป เรียกเป็นสามีจิกรรมคือกรรมที่ทำสำเร็จแต่ทำสำเร็จแล้วเนี่ยรอรับผลกรรมอย่างเดียว แต่ให้เป็นการเตือนตัวเองว่าเราจะระมัดระวังไม่ก้าวร่วง กับพระรัตนตรัยทั้งต่อหน้าและลับหลังไม่ว่าการกล่าวปุ๊บเป็นอโหสิกรรมทั้งหมดนะไม่ใช่ กรรมที่ทำสำเร็จลงไปแล้วรอรับผลกรรม และนับตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้เราจะสำรวมระวังกายวาจาใจไม่ก้าวร่วงละเมิดต่อพระรัตนตรัยอีกเนี่ย คนทั่วไปก็จะว่าขอมาแล้วหายกัน ไม่ใช่ กรรมสำเร็จลงแล้วรอรับผลกรรมเดี๋ยวจะมีการบรรยายคืนนี้ด้วยอ่ะ ทั้งหมดอนุโมทนาบุญด้วยนะขอน้ำร้อน2แก้ว นะครับ อ่ะเรา